สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะวันศุกร์ สุดสัปดาห์อีกแล้วพี่น้องก็จะได้หยุดพักผ่อนละค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันไม่หยุดหรืออย่างไรพี่น้องก็จะต้องระมัดระวังนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะและก็อย่าประมาทในทุกเรื่องเลยนะคะเข้ามาแล้วป้าหมอขอกำลังใจเนาะคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะคะพี่น้องคะช่วยกันเนาะ ทำคลิปมาแล้วก็ช่วยกันดูหน่อย <laughs> เอาอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายท่านที่อุดหนุนในนะคะผลิตภัณฑ์ที่ป้าหมอและเบลล่ามีนะคะเพื่อเป็นการทำบุญร่วมกันมานะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะขออนุญาตไม่เห็นหน้าเนาะป้าหมอไม่ค่อยที่จะโอเคในวันนี้ไม่สะดวกนะคะออกนอกพื้นที่นิดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะทำนายโดยรวมบอกว่า นะคะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะจริงๆแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ถ้าขึ้นไพ่นะคะสวยงามนะตัวตนใบแรกเลยก็คือ1ถ้วยนะคะก็ดีขึ้นละค่ะเนาะบางท่านอาจจะออกเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปทำกิจทำการประสานงานดูว่าจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีละค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าสำหรับเจ็ดดาบนั้นดูว่าจะไม่โอเคค่ะพี่น้องค่ะมีพี่น้องวันอาทิตย์นะคะบางท่านนั้นเนี่ยมีอะไรที่ ปิดบังซ่อนเร้นนะคะแล้วก็มีภาระที่จะต้องนะคะแก้ไขจัดการนะคะหรือมีปัญหาหมักหมมอยู่นะคะก่อนหน้านี้ นะคะฉะนั้นแล้วแนะนำก็คือถ้าสมมุติเราไม่ไหวนะคะพี่น้องคะนะก็ขอความช่วยเหลือด่วนเลยนะคะในบริวารหรือคนใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักกันหรืออย่างไรเนี่ยนะคะญาติพ่อแม่พี่น้องหรืออย่างไรขอความช่วยเหลือซะถ้าไม่ขอความช่วยเหลือนั้นเราจะหนักนะคะ แต่เพียงผู้เดียวว่าอย่างนั้นนะ ค่ะแต่คิดว่าก็ คงจะแก้ไขได้เนาะแล้วก็ไปทักก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ1ไม้เท้าพี่น้องวันอาทิตย์มีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะมีโอกาสเริ่มกิจการใหม่มีโอกาสที่จะทำงานได้ทำงานละในกรณีที่ว่างงานอยู่สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนะคะ ฉะนั้นใน1ไม้เท้า1ถ้วยเนี่ยพี่น้องขานะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะขณะนี้พี่น้องวันอาทิตย์สบายใจได้นะคะก็จะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอเค คราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันจันทร์ก็นะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานออกเดินทางลุยๆนะคะ มีพลังมีไฟนี่นะคะสำหรับอัศวิน อัศวินไม้เท้าแล้วก็พี่น้องวันจันทร์บางท่านก็เล็งนะคะช่องทางของการเงินในการที่จะหาเม็ดเงินเข้ามานะคะอยู่นั่นเองนะคะพี่น้องคะมันมีอยู่จริงนะคะสำหรับ7เหรียญนะคะฉะนั้นให้พี่น้องวันจันทร์ นะพี่น้องวันจันทร์ก็ลงมือทำลงมือหาเงินได้เลยนะคะตามที่ วางแผนเอาไว้แต่ว่าในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าฝืดเงินนะคะหรือมีภาระมีรายจ่ายที่จะต้อง มีปัญหาที่จะต้องใช้เงินแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเงินมันถึงหายากหาเย็นและทำไมเงินมันถึงหานะคะหาไม่ได้สักทีหนึ่งหรืออย่างไรและพรุ่งนี้มีรายจ่ายประมาณนี้นะคะทำให้พี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยจิตตกคิดเยอะคิดนะคะปวดหัว ก็คือเรื่องของการเงินฉะนั้นแล้วพี่น้องคะเนาะ ให้มีความทุกข์กับเงินเนี่ยให้น้อยที่สุดละค่ะไม่งั้นเราจะคิดอะไรไม่ออกนะคะ แล้วก็ไพ่ทักเห็นไหมคะยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงว่าพี่น้องวันจันทร์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งอยู่แล้วมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์มีปฏิภาณไหวพริบดีหาวิธีการนะคะ รวมถึงในเรื่องของกิจการการงานนั้นเนี่ยยังคงมีโปรเจกต์งานหรือมีไอเดีย นะคะที่จะขยับขยายในส่วนของงานอยู่นะคะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ไม่ต้องกังวลละค่ะนะเรื่องเงินอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องวันจันทร์ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนคะ พี่น้องวันอังคารก็รอจังหวะรอโอกาส รอคำตอบนะคะ รอในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือกิจการก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้รอด้วยความรู้สึกว่าเซ็งๆนะในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบทุกเรื่องละค่ะพี่น้องขานะเจอคำตอบทุกเรื่องเพราะว่าได้ไพ่ดีมากเลยสั้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและเรื่องความรักความสัมพันธ์นะพี่น้องวัน อังคารนะคะ ถึงเวลาที่จะมีโชคมีลาภโชคดีนะคะวางแผนอะไรเอาไว้ก็ให้ลงมือทำจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะนะขึ้นไพ่แบบนี้นะพี่น้องขานะมันดีมากอะนะฉะนั้นพี่น้องวันอังคาร บางท่านที่กำลังตึงเครียดอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะสบายใจได้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะเพราะว่าต่อไปนี้พี่น้องวันอังคารจะพบทางออกทางสว่างในทุกเรื่องละค่ะพี่น้องนะ แล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามา เต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะทุกเรื่องค่ะโอเคค่ะดีมากมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันนั้นเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวันนั้นนะคะ Wheel of Fortune นะคะความหมายก็คือ ดวงในลักษณะของการที่ทำอะไรนะไม่นิ่งนะคะไม่อยู่กับที่เนี่ยประมาณนั้นนะคะ หรือไม่ก็ในลักษณะของการที่ ดีมากพลิกนะคะในทุกเรื่องเหมือนกันคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะและในวันพรุ่งนี้ ก็จะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ฉลองความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะมีข่าวดีอาจจะได้แต่งงานอาจจะมั่นหมายนะคะหรือถ้าไม่เป็นเรื่องนี้ก็ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานก็มีเรื่องน่ายินดีได้ร่วมฉลองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือไม่ก็เลี้ยงสังสรรค์ประมาณนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ และก็ ราชินีถ้วยขึ้นเห็นไหมคะ พี่น้องวันพุธกลางวันดีนะคะดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือใครที่สอบงานเอาไว้ในส่วนราชการก็สอบได้นะถ้าขึ้นแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ เตรียมรับข่าวดีได้เลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ค่ะ โอเคมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนนะคะนี่นะคะมีพลัง นะมีพลังรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีอำนาจ นะคะมีอำนาจมีวาสนา <laughs> อารมณ์ร้อนสักหน่อยหนึ่งสำหรับวันพุธกลางคืนนะคะในวันพรุ่งนี้ แล้วก็มีปัญหาเก่าๆให้มาแก้ นะคะ กลับมาให้แก้ไขอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะโดยเฉพาะพันธสัญญานะคะเรื่องเก่าๆเช่นเรื่องหนี้สินนะคะหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะและดูว่าจะจิตตกนะคะดูว่าจะจิตตกเครียดนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องคะไม่ต้องเครียดอ่ะอันไหนมา ปัญหาแบบไหนมา ก็แก้ไปแกะไป ในบางครั้งถ้าแกะไม่ได้ก็นิ่งไม่ต้องแกะไม่ต้องเกิดมันนะคะปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวเยียวยาเป็นตัวแก้ปัญหาถ้าวิ่งแก้แล้วเนี่ยมันเครียดมันตึงเครียดเนี่ย ก็นิ่งมันบ้างหยุดมันบ้างนะคะและถามว่าพูดง่ายแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเราทำได้แน่นอนถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่ายิ่งแก้ยิ่งรัดตัวเองยิ่งแก้ยิ่งเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นิ่งๆอย่างนี้ซะบ้างเนี่ยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าจิตตกมีความรู้สึกว่าต้องรอมีความรู้สึกว่า ใจร้อนนะคะอยากที่จะแก้ปัญหาอยากที่จะประสบความสำเร็จอยากที่จะให้เรื่องร้ายๆผ่านไปเนี่ย ประมาณนั้นอย่าใจร้อนค่ะนะคะทั้งราชาดาบและ ราชินีดาบก็ถือว่าเป็นอารมณ์ที่มันร้อน double ร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีพลังอ่ะเราสู้อ่ะ นะคะดีแล้วแต่ว่าอย่าใส่อารมณ์ร้อนเข้าไปนะคะอันไหนที่จำเป็นต้องรอก็ต้องรอนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันค่ะโอเค มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก่อนหน้านี้นะคะน่าจะไป ออกนอกพื้นที่ไปโรงพยาบาลก็ได้ไปแก้ปัญหาก็ได้นะคะ ไปหาหมอไปตามหมอนัดก็คือประมาณนี้ทั้งนั้นเลยคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะและในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจกับบริวารหรือคนรักคนในครอบครัว นะคะและเราเองก็อารมณ์เป็นเด็กๆนะธาตุไฟขึ้นเนี่ย นะคะ ธาตุลมขึ้นเนี่ยนะคะฉะนั้นแล้วอ่ะพี่น้องให้ได้ดั่งใจทุกเรื่องไม่ได้หรอกนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าในลักษณะของในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของสินค้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถือว่าดีอยู่นะ พี่น้องวันพฤหัสบดียังคงมีคนในครอบครัวคนรักให้ความช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีเนี่ยเห็นไหมคะเจอกัลยาณมิตรที่ดี แต่ว่าในบางครั้งเราก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะก็เลยอารมณ์เป็นเด็กๆอย่างนี้ทำให้เสียการได้นะคะพี่น้องจ๋านะนี่นะ นะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีใครที่ขายของเนาะ ขายดีหรอกนะคะขายดีนะเป็นแบบนี้ใครที่ไม่สบายอยู่ก็จะเริ่มหายแล้วนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะพี่น้องค่ะระมัดระวังเรื่องเดียวคือเรื่องอารมณ์และสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพก็ยังคงต้องระวังอยู่สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะวันศุกร์ได้เงินอะ วันศุกร์ได้เงินอะค่ะที่ผ่านมาเนี่ยนะ9เหรียญขึ้นน่ะพี่น้องวันศุกร์อะนะคะและในวันพรุ่งนี้มี1เรื่อง2เรื่องให้ตัดสินใจลังเลสงสัยนะคะ จ้ะมีอะไรที่ให้ตัดสินใจล่ะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางออกนอกพื้นที่หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ บอกว่าถึงเวลาที่เราจะเลือกแล้วเนี่ย เราจะเลือกแบบไหนดีเราจะไปหางานทำไหมเราจะออกนอกพื้นที่หรือเปล่าเราจะจบเรื่องนี้หรือเปล่าประมาณนี้พี่น้องวันศุกร์นะคะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แนะนำเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะนะ เราต้อง นะคะเราต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะและ เมื่อเลือกแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะและก็อย่าไปเสียดายกับสิ่งที่เราทิ้ง นะถ้าเป็นแบบนี้ไพ่ทักออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินละค่ะเนาะก็น่าจะเกี่ยวกับว่าเงินได้มาหมุนออกเงินได้มาหมุนออกนะคะมีความรู้สึกว่าไม่พอเพียงสักทีหนึ่ง นะคะและคิดการที่ว่าจะออกเดินทางออกนอกพื้นที่ไปหาเงินหรืออย่างไร ไม่ต้องละค่ะนะ นะคะเราจะต้องมองตัวเราเนี่ยนะคะณปัจจุบันเนี่ยนะคะอย่าวิ่งไปหารายได้จากตรงไหนอะค่ะหาจากตัวเองน่ะอันนี้ป้าหมอบอกไกด์ไลน์ให้เนาะพี่น้องวันศุกร์นะหาจากตัวเองน่ะอยู่ตรงไหนอะไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหางานให้งานวิ่งมาหาเราลองดูนะคะ สมัยนี้แล้วนะคะพี่น้องวันศุกร์นะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเดียวแล้วก็ยังคงต้องระมัดระวังเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาด้วยนะสุขภาพค่ะ โอเคมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะนี่พี่น้องวันเสาร์ขึ้น ราชาถ้วยนะคะก็รู้สึกว่าจะ สายเปย์หน่อยนะเดี๋ยวนี้พี่น้องวันเสาร์น่ะนะคะล่ำซำขึ้น นะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการกินอย่ากินเยอะนะดูว่าจะอ้วนอ้วนอ้วนท้วนนะแล้วก็สายเปย์นะคะไม่ได้นะเวลาเราไม่มีเงินใครไม่มาเปย์เรานะคะพี่น้องวันเสาร์จ๋าเนาะอย่าใจดีให้มันมากนักนะคะนี่แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ดูว่ายุ่งงานนะยุ่งงานยุ่งยีรุงตุงนางประเภทยุ่งแล้วไม่ได้เงินน่ะนะคะ <laughs> พี่น้องวันเสาร์ขาระมัดระวังเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่าใครที่ทำอยู่ในระบบงานเนี่ย เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยจะโอเคนะคะขัดแข้งขัดขากันระบบงานก็ไม่โอเคดูว่ามันจะยุ่งยุ่งไปหมดในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสงบสยบความเคลื่อนไหว นะคะสงบสยบความเคลื่อนไหวซะนะคะแล้วก็ ยังไงแล้วอ่ะทุกอย่างต้องประคับประคองละค่ะพี่น้องวันเสาร์เนาะแต่ไพ่ดีค่ะเนี่ยยังคงมีบริวาร ให้ความช่วยเหลืออยู่คนรักให้ความ ดูแลนะคะอุดหนุนจุนเจืออยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะบางท่านอาจจะออกรถใหม่ก็ได้นะคะแล้วก็ ดีมากไพ่ทักเนี่ย นะคะในส่วนของกิจการการงานนะถือว่าดีนะพี่น้องวันเสาร์เนี่ยนะคะ นะแล้วก็ยังคงมีนายทุนมีผู้สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของเงินทุนนะคะ อย่างเงี้ยพี่น้องวันเสาร์อะนะคะการเงินกิจการอะ เริ่มดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะนะต่อไปนี้นะคะโอเคค่ะ เอาละ นะคะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ